ปีก็ยังไม่เคยเจอ
เก้า
เลย ปีทั้งปีคิดถึงเธ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะแปะไว้ไว้วันหลังก็ได้ ไม่เคยเคย ต้องเป็นแฟนเวลาถึงทำได้ เลยเคมตัวเองฉ่ำมาก ทำรูปหัวใจ อ่ะมันวิ่งเร็วอ่านไม่ทันนะทุกคน ฟุบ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 จะได้เลื่อนแล้วเนี่ย ต้องตามนัดใช่ต้องตามนัด ทำไมชอบดูรักแร้มันเป็นอะไร โอ้เราภรรยาเผลอก่อนได้ค่ะ ทักทายยามเช้าอรุณสวัสดิ์สวัสดีปีใหม่ค่ะ ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นแล้ววะทุกคน ปีใหม่สำหรับตุ๊กมันไม่ตื่นเต้นละ จริงแต่รักแร้เนียนกว่าหน้านะ ฝ่าเท้าก็เนียนกว่าหน้าทำไมก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ ฝ่าเท้าไม่ได้บำรุงไม่ได้เคยทาครีม ตีนเปล่าด้วยทำไมคะทำไมหนักทำไมมันมันขาวมันเนียนกว่าหน้าอะ มีใครรู้ไหม แบบเข้าแบบเก็บความรู้เลย ไปดูอจอมาเอ้าเราฟอร์ไว้อยู่แล้วโห ขนาดฟอร์ไว้อยู่แล้วยังลืมกันได้ นับรีวิวครีมครีมอะไรคะ
บนโลกใบนี้ที่มันดูกว้างไกล จะต้องโชคดีแค่ไหนที่ฉันนั้นได้มาเจอ กับเธอคนนี้ท่ามกลางคนมากมาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มองออกไปที่ไหนก็ยังเห็นเพียงแค่เธอ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
ก็ฉันชอบทุกช่วงเวลาที่เราได้อยู่ใกล้กัน มันดูเหมือนว่ามีเวทมนต์จน
ปีใหม่
อยู่ใกล้
จะเริ่มต้นลดน้ำหนัก
เพียงแค่เราอยู่
ไม่เคยดูอะไรนะ
ข้างกัน
จริงหรือเปล่า
ว่ารักมันคืออะไร หน้าตามันเป็นยังไง
ก็ขอขอให้ระเบิดลงอุ้ย <laughs> มันโดนเยอะเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้เอาอันใหม่
ว่าฉันรักเธอเท่าไร ไม่รู้จะเกินไปไหมและทุกๆครั้งก็ตอบเขาไป
ลงยาก โอ้โห
Baby change my life ตั้งแต่ในวันนั้นไม่เคยมองใคร และก็คงไม่มีสิ่งใดทดแทนเธอได้ I promise to hold you close until I die. Baby I'll
โกหกเขาให้ไม่มีน้ำล้างตูด นั่น เอาเลย เอาสิ ทำยังไงทีนี้
ฉันรอเธออยู่ I'm
แม่ไม้ วิ่งเข้าป่า
ฉันชอบทุกช่วงเวลาที่เรา
เป็นลูกครึ่งเวียดนามหรือเปล่าเปล่าค่ะ เป็นคนไทยแท้จ้า แต่แค่ผิว ผิว
ฉันชอบทุกวินาทีที่มีเธออยู่ใกล้ๆ
ไม่ได้ขาว แต่มันก็ มันก็ ก็เออ ก็ ก็ ไม่ไหลก็ทางหมู่บ้าน เอาสิ อบอวนไปเลย ทั้งโครงการเลย เยี่ยม ไม่ได้สิ แค่บ้านพี่บ้านเดียว แค่เป็นคนดูแลแบบ ดูแลผิวพรรณเฉยๆ ไม่ได้เป็นคนขาวหรือว่าไม่เป็นลูกครึ่งอะไรค่ะ ชอบชอบทาครีม ชอบขัดผิวทาครีม เสื้อก็สวยชุดนอนค่ะ <laughs> อันนี้คือใส่แบบ ให้มันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนปกติ ก็เลยต้องดูแลตัวเองให้ดี เพราะคนอื่นเขาดูแลเราไม่ดี เราก็เลยต้องดูแลตัวเองให้ดี แนะนำสวยขนาดนี้เพิ่งตื่นเหรอครับยังไม่นอนเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย มันยากตรงเนี้ย มันยากตรงเนี้ย จะมีคนอื่น ที่ดูแลเราดีเท่าที่เราดูแลตัวเองไหม ถ้าไม่ก็จ้าง <laughs> ใช้ตังค์แก้ปัญหาเอาพูดเล่น <laughs> หยอกหยอกหยอก น่ารักขอบคุณค่ะ
ฉันเคยคิด
อ้าว
ว่ารักใคร ต้องให้ใจทุกอย่าง ทุ่มเททุกอย่างทั้งหัวใจ และสุดท้ายที่ได้มา ก็คือความเสียใจ ฉันเสียใจ เสียน้ำตา
ถึงเอาสั่งแล้วเหรอ ไม่ เดี๋ยวรอตื่นเดี๋ยวกินทีเดียว
ทำไมมีแค่เราที่ต้อง
ค่าส่งแพงสิบห้าบาทเนอะ
ทำได้เพียง
ค่าส่งแพงสิบห้าบาท
ให้เธอได้
ค่าเหล้าสามพันไม่ติดนะค่าส่ง ค่าส่ง ค่าส่งไลไลน์แมนสิบห้าบาทแพง เห็นเลยตั้งนาน มันไม่มัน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 เหมือนแบบ ร้านหนึ่งอ่ะมันไม่มีที่อยากกินทั้งหมดอ่ะตุ๊กก็จะไม่สั่ง อย่างแบบ สมมติว่า อีกร้านหนึ่งอ่ะมีมีโจ๊ก มีโจ๊กเห็ดหอมที่อยากกินแต่มันไม่มีต้มแซ่บอ่ะ เมื่อกี้ก็เลยไม่สั่ง แต่อีกร้านที่มีต้มแซ่บกับมีโจ๊กแต่ไม่มีเห็ดหอม แอปอื่นเหรอคะดูแล้วค่ะ
จุดธูปเก้าดอกสักการะ ย่อมือสุดศอกทุกที
แต่ว่ายังไม่ได้ดูแก๊ปนะ ดูก่อน ปกติแก๊ปไม่ค่อยสั่งอาหารอ่ะ แก๊ปมีแต่เรียกรถ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
กับคนที่แสนดีกะสิบ่ยังหลายไปกว่านี้ ขอให้เพิ่นมี
ของตุ๊กมันเป็นไลน์แมนพรีเมียมไหม ถ้ามีแฟนแฟนคงหาให้แล้ว จริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน Shopee ก็ไม่ค่อยได้สั่ง
มีแค่เราที่ต้องเหงาอยู่อย่างนี้
ไปก่อนนะฝันดีค่ะสั่งบอมซื้อของเป <laughs> พี่เจ้าขี่รถไปซื้อให้เหรอ
ช่วยฉันที
ขอให้เธอความรักที่ฉันไม่ทำให้เสียใจขอให้ แฟนยังไม่ตื่น แฟนพี่ยังไม่ตื่นอ๋อ
ขอให้รักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายไม่เธอไม่ต้องเสียน้ำตาก็ให้สมดัง
ปรารถนา
ขอรักเธอจงเข้ามา
สาธุ อ่ะดูเลยมีใครนอนไหม ไม่มี กลัวแพ้เสียงในหัวจัง ไม่จะไม่สั่งกับข้าวแล้วพี่ก็ยังให้ตุ๊กแบบมานั่งดูเปิดอีกเอาก็หิวอีก <laughs> ค่าส่งมันแพง
เธอจากฉันไปไกลจนสุดสาย
นั่งหิวมาตั้งแต่ตีห้าแล้วเอาจริงๆนะ <laughs> ยังไม่ได้สั่งเลยแต่ตัดสินใจไม่ได้ ไม่เอา
อยู่ลำพังแค่คน
บางทีกินอิ่มก็นอนลำบากด้วย
ที่ไร้ความหมาย
วู้
อย่าให้เธอลืมสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน
สั่งมาทานเถอะ นั่งดูแล้วสงสารใช่ไหม <laughs> จะสงสาร แต่มันไม่ใช่อาหารเช้าของตุ๊กไง
ก็ไม่รู้ทำไมไม่ยอม
มันคืออาหารก่อนนอนไง มันไม่ใช่อาหารเช้าไง คือตอนนี้ถ้ากินแล้วก็คือแบบ ฝันดีเลยอะ กินแบบตีพุงอะ เปิดแอร์นอนตีพุงอะอะจริง บางทีเปิดแบบ เปิด YouTube กล่อมด้วย เปิดทีวีกล่อม เปิดทีวีกล่อม เปิดแอร์ตีพุง จบ ปิดผ้าม่าน ปิดไฟ <laughs> ทานเบาๆ โจ๊กเห็ดหอม ใส่ไข่ ยางมะตูม เบายังปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ สังขยาชานม เอ้ยชาไทย <laughs> นี่คือเบาแล้วนะที่พูดมา <laughs> เยอะไปแล้ว ไม่เห็นเยอะเลย ไม่มีเนื้อสัตว์ที่พูดมานี่คือแบบ ผักล้วนๆ แต่คือแป้งล้วนๆเหมือนกัน เราจะคิดว่าเอาไปซื้อแล้ว <laughs> อ๋ออย่าบอกว่าซื้อกลับมา อะไร กินอ้างหรอ เดี๋ยวสั่งมากินอ้างบ้างนะ อะไรอย่างขึ้นน่ากินนะ นี่น่ากินสุดอ๋อพูดเล่น <laughs> ใช่ โจ๊กเห็ดหอมใส่ไข่ ต้องเป็นไข่ยางมะตูมด้วยนะ ไข่สุกไข่แดงสุกไม่กิน ต้องเป็นไข่ ลวกเท่านั้น <laughs> เริ่มจะหิว น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ สังขยา ทำไมน่ารักจัง <laughs> อุ้ยแต่น่ากินสุด คน อีสานจ้า ใช่ ติด คน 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 อุ้ย ขอบคุณสำหรับน้องแม่ค่ะ เนี่ย คนอื่นอ่ะกินไม่ได้ไม่รู้ แต่ตุ๊กอะชอบกินมากไข่ดิบ ไข่ดิบ ไม่ได้ว่ากินแบบไข่ต่อไข่กินอย่างนี้นะ มันก็ไม่ไหวนะทุกคน กินแบบชอบกินไข่แดงอ่ะ แต่มันมันแต่ไข่เราก็ต้องดูด้วยว่ามันสดไหม ชอบกินไข่แดงแบบ เอาถ้าสมมติว่าไปกินพวกชาบูสุกี้อะไรเงี้ยสมมติตีน้อยเงี้ย ตูจะชอบแบบตอกไข่แดงอะสองฟองเอาเฉพาะไข่แดงอะใส่น้ำจิ้ม อร่อยมากทุกคนต้องลองใส่พริกใส่พริกกับกระเทียมเยอะๆไข่ลวกแหละใช่ ขอเพลงไม่ติดไม่ติดคือของอะไรคะชอบชาบูคือกันอีอ๋อ แมน จริงๆอะชอบชอบชอบหมดถ้ามันเป็นแบบต้มๆชอบมากกว่าหมูกระทะนะแต่ว่าเป็นคนชอบแบบ ชอบอะไรที่มันมีน้ำ
เธอยังขอต้องการ
ไข่ลวกของทีเจไม่ติดอ๋อไม่ติดของทีเจ ตีน้อยใกล้มากทุกคนแต่ว่าไม่เคยเดินไปนะอยู่แค่นี้ประมาณโล โลโลโลนิดๆข้ามสะพานไปถึงเลย
เพราะทั้งชีวิต
แต่ที่เก่าตอนตอนที่พักอยู่ที่เก่าตีน้อยใกล้จริงแบบเดินไปเลยอะ
ก็ให้เธอไปหมดแล้วทั้งนั้น ฉันยอมทุกอย่าง
โลกว่าใช่ค่ะ ไกลนะไกลอยู่ แต่ตอนอยู่ที่เก่าอ่ะประมาณห้าร้อยเมตรทุกเดินไปได้ห้าร้อยเมตร ตีน้อยเซ็นทรัลอยู่ใกล้
ฉันมันก็ดีได้แค่นี้
ให้ดีกว่านี้คงไม่ใช่ฉัน
ขอโทษที่ฉันเป็นอย่างที่ต้องการให้เธอไม่ได้ ฉันมัน